เธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันฝากหัวใจของฉันไว้ในหมู่ดาว
พาเด็กๆออกไปเที่ยวเล่นบ่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวเด็กจะเรียนไม่ทันห้องอื่น
ก็อาจจะเรียนไม่ทันตามตำรา แต่ผมให้เรียนวิชาอื่นทดแทนครับ
วิชาอะไรครู พาเด็กไปทำความรู้จักต้นไม้น่ะเหรอ
คือการที่ให้เด็กจมปลักอยู่กับตำราเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ประสาทรับรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเสื่อม
เสื่อมยังไงครู
คุณใหญ่ลองคิดดูนะครับ การที่คนเราเกิดมามีตา แต่ไม่รู้จักมองสิ่งสวยงาม เกิดมามีหู แต่ไม่รู้จักฟังเสียงธรรมชาติ
ศึกษาธรรมชาติ รักธรรมชาติ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ
สังเกตมองดูการเคลื่อนไหวของใบไม้ ดูว่าเวลาลมแรงมาปะทะกับเวลาลมเบามาปะทะมันแตกต่างกันยังไง แล้วมองดูการเคลื่อนไหวของกิ่งไม้ ดูความสัมพันธ์ระหว่างกิ่งกับใบ กิ่งกับลำต้น
ธรรมชาติไม่ทำให้ใครผิดหวัง